แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับการประกาศอย่างเป็นทางการ ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว งวดแรกมาแน่นอนค่ะ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรเลย และในส่วนของการประกาศอย่างเป็นทางการ ในส่วนของราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง การชดเชย แล้วก็การคำนวณนะคะ วันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะและรับเงินของพี่น้องชาวนาในครั้งนี้ธกสโอนตรงเข้าบัญชีเลยนะคะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ หลังจากที่เป็นกระแสอยู่นานนะคะสำหรับการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะสำหรับกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะคะคุณผู้ชมได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง แล้วก็การชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้ ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง หรือเรียกว่างวดที่หนึ่งนั่นเองค่ะ มาดูนะคะว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนี้คือ ข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกระหว่างวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถ้าหากขึ้นทะเบียนเกษตรกรในเรื่องของการเก็บเกี่ยวไว้ก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ เตรียมรับเงินงวดที่หนึ่งแน่นอนค่ะ ส่วนการชดเชยส่วนต่างแล้วก็ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะคุณผู้ชม มาดูในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะ ราคากลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบสี่บาทยี่สิบสามสตางค์ส่วนเงินชดเชยส่วนต่างในงวดนี้นะคะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ ราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แล้วก็การจ่ายชดเชยอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ข้าวเปลือกหอมประทุมธานีนะคะ ราคากลางอ้างอิงอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ ส่วนเงินชดเชยส่วนต่างนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสองบาทสิบสามสตางค์ค่ะส่วนข้าวเปลือกเจ้าอยู่ที่ แปดพันหกสิบห้า บาทนะคะ สามสิบแปด สตางค์ ส่วนต่างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท หกสิบสอง สตางค์ค่ะ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวในรอบนี้นะคะ งวดที่หนึ่ง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง บาท ห้าสิบสาม สตางค์ ส่วนต่างอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์นั่นเองค่ะ และในส่วนของตารางการคำนวณเงินคร่าวๆนะคะสำหรับงวดที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม ก็คือเงินที่ได้รับต่อบาทนั่นแหละค่ะ ก็จะเท่ากับการคำนวณคือเอาเงินที่ได้รับต่อไร่นะคะ คูณกับพื้นที่ที่แจ้งปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยทำตารางมาให้แล้ว คุณผู้ชมสามารถนำจำนวนเงินที่ได้รับต่อไร่ที่ทำตารางให้นะคะ แล้วไปคำนวณกับจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้เลยนะคะ ก็คือการคำนวณโดยจะใช้หลักการในส่วนของทั้งการผลผลิตต่อไร่นะคะ แล้วก็ราคาที่ประกันโดยจะยึดในส่วนของสองปีก่อนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของตัวอย่างเช่น ถ้าหากเป็นข้าวเหนียวนะคะจำนวนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็แจ้งเก็บเกี่ยววันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับเงินงวดแรกค่ะ เพราะว่าในส่วนของทะเบียนเกษตรกรในงวดที่หนึ่งเขาบอกว่าแจ้งเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมก็เอามาคำนวณเลยนะคะ ในส่วนของข้าวเปลือกเหนียวตอนนี้นะคะ อยู่ที่เงินที่จะได้รับต่อไร่หากคำนวณออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อไร่ แล้วมาคูณกับจำนวนที่ลงทะเบียนไว้ สมมุติว่า Esan Zap ลงทะเบียนไว้ ยี่สิบเอ็ด ไร่ก็คูณไปเลยค่ะ จำนวนที่จะได้รับนะคะสำหรับลงทะเบียนไว้ในรอบที่หนึ่งก็คือ สามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสี่บาทเก้าสิบห้า สตางค์นั่นเองค่ะ การคำนวณชนิดข้าวแล้วแต่รอบนะคะที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง แต่นี่คือตารางที่ทำมาให้ในส่วนของงวดที่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมก็ลองเอาคำนวณเงินที่ได้รับต่อไร่ไปคูณกับจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนเลยนะคะ ก็จะทราบได้ทันทีว่าได้รับเงินงวดที่หนึ่งเท่าไหร่ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ คุณผู้ชมสำหรับการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่หนึ่งออกมาแล้ว แล้วก็เตรียมจ่าย เก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ โดยธกสโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร คำนวณคร่าวๆแบบนี้ค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกมากล่าว หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ